ก็เรียกว่าเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งความทุกข์ ถ้าทำอะไรไม่ได้ในวันเช่นวันนี้ก็มานั่งดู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  ไม่ต้องการให้คิด ไม่ต้องการให้นำด้วยความคิด ต้องการให้ดู เพียงแต่ต้องการให้ดู ดูธรรมที่เป็นสังขารทั้งปวงดูดูจนเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่าไปคิดว่ามันคงจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็อ้างเหตุผลอย่างโน้นอย่างนี้มาสรุปความว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นวิปัสสนาไม่เป็นอนุปัสสี ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็เพ่งดูเพ่งดูเพ่งดู เหมือนกับเราดูสิ่งของด้วยตา แต่เดี๋ยวนี้ดูด้วยธรรมจักษุหรือปัญญาจักษุในภายในดูดูดู ก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
มันก็
ก็จะมีผลเป็นความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด และความดับและความหลุดพ้นดังที่กล่าวแล้ว วันเช่นวันนี้มันก็ควรจะแจ่มใส อย่าขี้ง่วงนอนเป็นเด็กอมมือเลย อย่าขี้ง่วงนอนเป็นเด็กอมมือเลย พระเจ้าพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้อย่าขี้ง่วงนอนเป็นเด็กอมมือเลย จงมานั่งดูพระธรรม ดูธรรมะ ให้เห็นธรรมะอันสูงสุด คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับเย็นเป็นนิพพาน ไปจบกันที่ดูนิพพาน ถ้าว่าเรื่องขนาดนี้ทำให้ตาสว่างไม่ได้แล้วมันก็เป็นเด็กอมมือ พระเณรที่หนีไปนอนมันเป็นเด็กอมมือ มันไม่รู้จักพระธรรมว่าสูงสุดประเสริฐน่าอัศจรรย์อย่างนี้ตามันก็สว่างอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องหนีไปนอนเป็นลูกเด็กๆอมมือ ไม่สมกับที่ว่าวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันของพระธรรม จงมามีตาสว่าง สดใสหลับไม่ลง เหมือนกับคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายรางวัลซ้อนๆกัน มันหลับไม่ลงมันตื่นเต้น นี่เราก็ตื่นเต้นด้วยพระธรรม ที่มีลักษณะอันน่าตื่นเต้นน่าอัศจรรย์จริง อย่าพูดกันแต่ปาก ว่าอโหพุทโธพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงแล้วมันก็ว่าแต่ปากเดี๋ยวมันก็ง่วงนอน อโหธัมโมพระธรรมน่าอัศจรรย์จริงก็ว่ากันแต่ปากเดี๋ยวมันก็ง่วงนอน อโหสังโฆพระสงฆ์น่าอัศจรรย์จริง ก็ให้อัศจรรย์จริงทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความ ปีติปราโมทย์พอใจตื่นเต้นไม่ง่วงนอน ท่านจึงจะเรียกว่า เห็นพระธรรมอยู่กับพระธรรมพอใจในพระธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันเช่นวันนี้ที่เรียกว่าวันพระธรรม คือวันอาสาฬหบูชา เพราะว่าพระองค์ทรงเปิดเผยพระธรรมที่ได้ตรัสรู้ เป็นการเปิดเผยครั้งแรกในวันนี้ เป็นวันเกิดของพระธรรม พระธรรมเกิดทั้งที ไม่อัศจรรย์ <laughs> ไม่น่าอัศจรรย์ มันก็เรียกว่าเป็นปุถุชนมากเกินไป มีอวิชชามากเกินไป ไม่พอใจในการเกิดขึ้นแห่งพระธรรม ที่ดูหนังดูละครมันดูได้จนสว่าง พอจะมาดูพระธรรมบ้างมันดูไม่ได้มันง่วงนอน เดี๋ยวเดียวมันก็หนีไปนอนแล้วนี่เรียกว่า ไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเอาเสียเลยดังนี้ ไม่มีความอัศจรรย์ยินดีในพระพุทธในพระธรรมและในพระสงฆ์ อาตมาก็ได้ชักชวนขอร้องมาเป็นลำดับลำดับตั้งหลายปีมาแล้ว ว่าในวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชามาฆบูชานี้ ขอเป็นพิเศษเถิด ทำในใจระลึกถึงพระพุทธเจ้าถึงการตรัสรู้ถึงการประกาศพระธรรมถึง การประชุมพระอรหันต์ ซึ่งมันน่าอัศจรรย์เหลือประมาณ ถ้าเป็นคนมีธรรมะจริงก็จะพอใจ ให้ทนอยู่ได้ จะนั่งทำในใจทั้งวันทั้งคืน ก็ทำได้ นี่มันเป็น เครื่องวัดว่ามีความก้าวหน้า เป็นผู้ถึงธรรมแล้วก็พอใจอยู่ในธรรม ถ้ายังไม่เป็นผู้ถึงธรรม ก็ขอให้มีความอดทน ที่เรียกกันว่าขันตี ขันตีพลังวยตีนัง แปลว่าขันตีเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต ภิกษุสามเณรนี่ก็ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญพรตมีขันตีเป็นกำลังในการบำเพ็ญพรต ถ้าไม่มีขันตีแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะบำเพ็ญพรต มันเป็นพรตที่ไม่มีกำลัง มันก็ล้มละลายคือไปนอนเสียเท่านั้นเอง ถ้ามีขันติก็ทนได้ มีตาสว่าง แล้วก็พอใจในพระธรรมปีติปราโมทย์ก็อยู่ไปได้ นี่ต้องอาศัยความอดทนเป็นพื้นฐานของการบำเพ็ญพรต อานิสงส์ของขันติมีมากมายไปเปิดดูเองในตำราก็ได้ คือพระพุทธภาษิตหมวดที่ว่าด้วยขันติ แล้วก็คงจะพอใจในความอดทน ภิกษุหนุ่มสามเณรทั้งหลายนั้น ก็จะพอใจในความอดทน ก็จะฝึกฝนตนให้เป็นผู้มีความอดทน ครั้นมีความอดทน เป็นนิสัยขึ้นมาแล้ว สิ่งต่างๆก็จะเป็นไปได้โดยง่ายในการบรรลุธรรมในการดำเนินไปตามทางธรรม ในการปฏิบัติธรรมการประพฤติพรหมจรรย์นั่นก็จะเป็นของง่าย เพราะมีความอดทนเป็นนิสัย ไม่มีความอดทนแล้วอะไรอะไรก็ลำบากยากน่าเบื่อไปเสียทั้งหมด นี่ก็คือความล้มเหลว ของการบรรพชา อุปสมบทในพระพุทธศาสนาเพราะว่าเขาไม่มีความอดทน เราจึงมาชักชวนกันให้ปฏิบัติ ในความอดทน มีเหตุปัจจัยอะไร ที่จะทำให้อดทนก็จงเอามาใช้ให้หมด เพื่อมันจะได้เกิดความอดทน เช่นการ คำนึงถึงพระพุทธคุณ ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการอดทน รู้จักพระธรรม ก็เป็นเหตุให้อดทน เพราะพอใจในพระธรรม ต้องการจะเป็นพระสงฆ์ที่แท้จริง เพื่อความเป็นพระอริยสงฆ์ มันก็เป็นเหตุให้อดทน นั้นเราจงสร้างปัจจัยแห่งความอดทน ให้มีขึ้น จนกระทั่งว่าความอดทนนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆเหมือนว่าเล่น นั่นแหละคือผู้ที่บำเพ็ญพรต โดยแท้จริง สำเร็จประโยชน์ได้ด้วยการอดทน วันวิสาขอาสาฬหมาฆะ ก็เป็นวัน สำหรับฝึกการอดทน เรามานั่ง อดทนไม่หลับไม่นอน ไอ้คนปุถุชนมันก็ว่าบ้า จะมานั่งอดทน ไม่หลับไม่นอนกันทำไม พวกหมอโง่ๆมันก็สอนว่าเสียสุขภาพอนามัย นี่คือพวกหมอที่ให้การศึกษาชนิดที่เป็นสุนัขหางด้วน มันไม่ตลอดรอดออกไปว่าไอ้ธรรมะนั่น มันมีความจริงของธรรมะเอง มันมีอะไรอะไรที่ เป็นคนละเรื่องกับเรื่องของคนชาวบ้าน ของปุถุชนที่เต็มไปด้วยอวิชชา เป็นความจริงที่เราจะเชื่อได้ว่าพระพุทธเจ้า บางคราวก็อดอาหารหลายๆวันติดๆกัน และท่านก็ไม่ตาย และความอดทนของท่านมีมากน้อยเท่าไร ก็ไปศึกษาดูจากเรื่องของการบำเพ็ญทุกขกิริยา มีอยู่มากมาย ในสุตตันตปิฎก ก็พบว่ามันเป็นความอดทน ชนิดที่คนธรรมดา กลัวตายเข้าใจว่าอดทนถึงอย่างนั้นแล้วเราจะต้องตาย นี่เขาเอาความรู้สึกของคนธรรมดามาเป็นเครื่องวัด และก็สอนกันไปในทางที่ให้อ่อนแอ เราจะถือหลักของพระพุทธเจ้ามา เป็นเครื่อง ชูประคับประคองจิตใจ เพื่อค้ำชูจิตใจ ให้มีความอดกลั้นอดทนได้ แล้วก็ไม่ตาย ทำอย่างนี้แหละ เป็นการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีการเดินทางตรงไปสู่พระนิพพาน ไม่เสียทีที่มาเป็นพุทธบริษัท บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ขอให้ผู้บวช ทั้งหลายจะบวชพระบวชเณรบวชชี หรือถือศีลเป็นอุบาสกอุบาสิกา จงมีความกล้าหาญในการที่จะเดินตามรอยของพระศาสดา ซึ่งต้องมีความอดกลั้นอดทน การประพฤติพรหมจรรย์ อาศัยความอดกลั้นอดทน เพราะว่าพรหมจรรย์นั้นเป็นความขูดเกลา เหมือนกับว่าขูดเนื้อร้ายให้มันหลุดออกไปเสียหมด ให้เหลือแต่เนื้อดีแล้วก็ใส่ยาให้หายโดยเร็ว ก็ลองคิดดูเถอะว่ามันจะต้องเจ็บปวดสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องทนได้ ทนจนน้ำตาไหลก็ทนได้ เพราะว่าให้ของร้ายๆมันออกไปมันเหลือแต่ของ ที่ควรจะเอาไว้คือของดีมันจะได้หายจะได้สบาย การที่จะบวชจะประพฤติพรหมจรรย์มันก็ต้อง ขูดเกลากิเลสแล้วมันก็มีความเจ็บปวด ตามแบบของการขูดเกลา ปุถุชนเขารักกิเลสบูชากิเลส เมื่อจะต้องขูดเกลากิเลสออกไปจากตนก็เจ็บปวดมาก เหมือนกับคนมันอยากจะไปดูหนังดูละครไปเที่ยวกามารมณ์ไปอะไรต่างๆตาม ความรู้สึกของกิเลส เมื่อถูกบังคับไม่ให้ไปมันก็เจ็บปวดมาก ถ้ามันทนได้มันก็ไม่ต้องไป ถ้ามันทนไม่ได้มันก็ต้องไป แล้วมันก็จะมีอะไร เกิดขึ้นก็ลองคิดดู มันก็เลวไปตามเดิมมันก็ทนทุกข์ไปตามเดิม ไม่มีทางที่จะหายจากโรคคือกิเลส